งูเหลือมอืม คนจับก็กลัว
เข้าหัวเข้าคอย หลุด โอ้
ได้ไหม
โอ้ไม้เป็นไรแล้วทีนี้
มันหนีอ่ะ
โอ้
เอาได้ยัง โว้
ไม้ไม่ดี
หักเหรออ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม้ไม่ดี
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โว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 ้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอาถุงเอามาไว้เนี่ย
มีมีถุงไหมครับมีถุง
เดี๋ยว
มีถุงขยะดำไหม
ถุงก็มีถุงนะ
มันจะหลุด ไม้ไม่ดี
โอ้ โอ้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  อย่างเงี้ยต้องจับไปเลี้ยงนะ <laughs>
ดูออกไป โอ้
อืม
เดี๋ยว
อ๋อ
มาแล้วเนี่ย
มีถุงไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังไป
ได้ก็ได้ครับได้
โอ้นี่มันมาตามท่อแน่เลย
เพราะมันจะตาย
ผมมันจะตายซะก่อนนะ
เพราะไม้ไม่ดีจับไม้ผิดมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทิ้งไปเลยไหมอะทำใหม่
ลูกน้องเอามาทิ้งจะพ่นฉี่
เดี๋ยว
เออ
<laughs> ได้ไหมเดี๋ยวเราเอาถุงจับถุงให้
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวจับถุงให้